สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมออฟในช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ตัวผมเองก็จะมีเรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่ง อยากจะมาเล่าและก็มาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของน้องผู้ชายคนนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ จัดแบบเต็มๆเลยนะครับ ไม่เข้าประเด็นอื่น เอาแบบเนื้อๆเลยนะครับผม สวัสดีครับพี่อ๊อฟ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนครับ วันนี้ผมมีประสบการณ์การเสียพนันในหนึ่งวันของตัวผม อยากจะมาเล่า หรือมาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังครับ ผมชื่อหวัง อายุ 40 ปี ทำงานอยู่ในโรงงานแห่งหนึ่ง เงินเดือน 20,000 กว่าบาท ผมมีแฟน และก็มีลูก2คนครับ ผมติดพนันสล็อตวัวกระโดดครับ โดยรู้มาจากเพื่อนๆในที่ทำงานครับ เล่นมาก็ปีกว่าแล้ว แต่ตอนนี้ ก็ยังเลิกไม่ได้ครับ และล่าสุดเลย ผมมีเงินในบัญชีอยู่ 8,600 บาท ผมจึงได้เติมเงินเข้าไปเล่นครับพี่ออฟ โดยฝากเข้าไป 500 แล้วก็เข้าไปที่หน้าเกมของวัวกระโดด ผมปั่นเบสละ 1 บาท ในตอนนั้นก็ได้แต่ส้มกับประทัด ก้อนทองก็ไม่มาให้เลยครับ ปั่นไปปั่นมา เงินก็เริ่มหมด หงุดหงิดเหมือนกันครับ วัวมันก็ไม่กระโดดสักที จากนั้น ผมก็ปรับเบสขึ้น เป็นเบสละ 2 บาท รอบนี้คาดหวังไว้เยอะมากครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าไอ้ตัวแพงๆมันไม่มาให้เลย วงเล็บก้อนทองนะครับ เงินที่เติม 500 ก็ใกล้จะหมดแล้ว ผมลองทุกวิธีแล้ว ทั้งกดปั่น และตั้งหมุนรอบก็คือหมุนฟรี 10 รอบ 20 รอบ 30 หรือ 50 นะครับทุกคน ก็ขาดทุนทุกครั้ง แถมไอ้วัวก็หลอกตลอดแต่ก็ไม่กระโดด เล่นไปเล่นมาสุดท้ายเงิน 500 บาทก็หมด ด้วยความสงสัย หงุดหงิดและก็โมโห จึงได้ดูยอดเงินในบัญชีซึ่งมีอยู่ 8,100 บาท ก็คือหมดไป 500 แล้วนะครับทุกคน ก็ได้แต่คิดว่าไม่เป็นไร เรายังมีเงินอยู่น่าจะตามได้ และแล้ว ผมก็ได้เติมเงินเข้าไปอีก 1,000 หวังจะตามทุน 500 กลับคืนมาให้ได้ ก็เหมือนใครหลายคนนะครับ เมื่อเงินเข้า user ผมก็เริ่มบรรเลงทันที ยอมไม่ได้แล้วรอบนี้ ปั่น bet ละ 5 บาทเลย ผมปั่นไปได้สักพัก ไอ้วัวมันก็กระโดดครับ ผมได้ลุ้นโบนัส ผมดีใจมาก ผมได้แต่คิดว่า มึงเสร็จกูแน่ bet ละ 5 บาทด้วย ก็ไม่เลวนะ และผมก็ลุ้นไปกับการหมุนของมันก็คือ หมุนซ้ำจนกว่าจะชนะ และพอถึงรอบสุดท้าย ก้อนทองก็มารอแล้วนะครับสองข้าง ผมได้แต่ลุ้นให้ก้อนทองลงมาให้เต็มตรงกลางในช่องตรงกลางนะครับ เพื่อลุ้นกำไรเยอะๆ แต่ในท้ายที่สุดแล้ว ก้อนทองก็มาแค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือช่องเดียวหางมันเท่านั้นเอง ที่เหลือก็เป็นประทัดครับพี่อ๊อฟเต็มช่องเลย ได้มา100 กว่าบาท ผมโมโหมาก ไม่ได้อะไรเลย จากนั้นผมก็เล่นไปบ่นไป แต่ก็ไม่ยอมหยุด ยิ่งเล่น ผมก็ยิ่งเสียจนในที่สุด เงินที่เติมเข้าไป 1,000 ก็หมดครับ ผมโดนไป 1,500 แล้ว เหลืออยู่ 7,100 ได้แต่คิดว่าจะขอสู้อีกแค่ 1,000 ก็พอ เหมือนพวกเราทุกคนไหมครับ และเมื่อได้การแล้ว ผมก็ได้เติมเงินเข้าไปใหม่อีก 1,000 เพื่อไล่ล่าตามทุนของตัวเอง สุดยอดไหมครับทุกคน รอบนี้เริ่มจัดหนักแล้วครับ จัดเต็มด้วยเพราะความใจร้อน ปั่น bet ละ 10 บาทบ้าง bet ละ 20 บาทบ้าง หวังแค่ว่าจะให้ไอ้วัวมันกระโดดให้ แล้วตัวเองจะได้ลุ้นโบนัสนะครับทุกคน แต่ก็ดูเหมือนว่า ผมยิ่งเล่น มันก็ยิ่งเสียครับพี่อ๊อฟปรับ bet ขึ้น ปรับ bet ลงทำทุกอย่างแล้วก็ยังเสียเหมือนเดิม และในที่สุด เงินผมก็หมดอีกรอบนี้เดือดเลยครับพี่อ๊อฟ ยังเหลือเงินอยู่ 6,100 นะครับ วัดดวงไปเลย 3,000 บาท เป็นไงเป็นกัน ผมปั่นเบสละ 20 บาทบ้าง เบสละ 30 บาทบ้าง ผ่านไปสักพัก ไอ้วัวมันก็กระโดดให้ครับ ผมได้แต่คิดว่ามึงเสร็จกูแน่ เบส 30 บาทด้วย โอ้โห สุดยอดมากครับ ถ้าเข้าดีๆมากำไรอาจจะเป็นหมื่นแน่ นี่คือความคิดนะครับ ผมก็ลุ้นครับ ประทัดกับส้มก็มา แล้วมันก็ผ่านไปนะครับ ยังไม่ถึงรอบของมัน หมุนซ้ำจนกว่าจะชนะ และก็หมุนไปเรื่อยๆ จนรอบสุดท้าย มาหยุดที่เสื้อแดงนะครับ ผมก็ได้แต่ลุ้นในใจว่า ถ้าได้ตัวนี้ก็พอได้นะ ไม่เลวเลย มาให้เต็มช่องนะลูก แต่แล้วสิ่งที่ผมเห็นอยู่ณตอนนั้น มันก็คือตัววายกับประทัดที่ลงมาในช่องตรงกลางครับ ผมได้มา200 กว่าบาท เบส30 บาทนะครับทุกคน ผมโมโหมากครับพี่อ๊อฟ แทบปาโทรศัพท์ทิ้ง ได้แต่บ่นว่าอะไรวะ2 รอบแล้วนะเนี่ย มึงยังจะกินกูอีก กูขาดทุนย่อยยับเลย ปั่นเพื่อรอมึงกระโดด แต่ดูมึงทำสิ โกงหน้าด้านๆเลย เมื่อผมใจร้อนแล้ว ไอ้เงินที่เหลืออยู่ 3,100 ผมก็ได้เติมเงินเข้าไปไม่สนใจอะไรเลยทำตามใจตัวเอง อยากตามทุนคืนให้ได้ และรอบหลังๆมาก็ขาดสติปั่นเบสละ 30 บาท เบสละ 50 บาท วัวก็ได้แต่ถือถ้วยนะครับทุกคน แล้วก็พูดว่าลิ้วลิ้วลิ้ว ผมฟังแล้วผมโมโหมาก ได้แต่คิดว่าเมื่อไหร่มึงจะกระโดดสักที เล่นไปหงุดหงิดไปยิ่งเล่นก็ยิ่งเสีย และในที่สุด เงินที่เคยมีในบัญชี 8,600 ก็หมดเกลี้ยงครับพี่อ๊อฟ ผมเสียใจมากครับ เงินเดือนก็เพิ่งออกมา อุตส่าห์เหลือจากการใช้หนี้วงเล็บ 8,600 บาท แต่ก็ไม่ได้ใช้หมดอีกเหมือนเดิม ตั้งใจมาหลายครั้งมากครับพี่อ๊อฟว่าจะต้องเลิกให้ได้ แต่พอเอาเข้าจริงๆ ก็ทำไม่ได้สักทีครับ ตั้งแต่รู้จักกับสล็อตมา ผมก็หมดเงินไปแสนกว่าบาท แถมเป็นหนี้นอกระบบอีก 20,000 กว่าบาท รถมอเตอร์ไซค์ก็เข้าเมืองไทยลิสซิ่งอีกส่งเดือนละ 2,000 กว่าบาท แฟนก็รู้ ครอบครัวก็รู้เขาก็ด่า เขาก็ว่า แต่ตัวผมก็ไม่จำ ทั้งที่อายุก็เริ่มเยอะแล้ววงเล็บ40 ปีนะครับทุกคน ผมมันแย่จริงๆครับพี่อ๊อฟ และสุดท้ายนี้ ผมก็จะขอปรับปรุงตัวเองใหม่ จะพยายามเลิกให้ได้ครับ จะทำเพื่อครอบครัวเพื่อเมียและลูกทั้งสองคนให้ได้ครับ ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ จบลงแล้วครับ สำหรับนิทานของความเป็นจริงของเรื่องนี้นะครับ น้องได้เล่าให้ผมฟังว่าพี่อ๊อฟ ไอ้เงิน 8,600 บาท ถ้าผมเอาไปซื้อขนมให้ลูก หรือไปทำอย่างอื่น มันมีประโยชน์มากครับ แต่การที่ผมมีเงินในบัญชีทุกครั้งหรือเมื่อไหร่ ผมจะคิดถึงกำไรแค่100 200ก็พอ คิดแบบนี้จริงๆ แต่พอเข้าเล่นจริงๆมันมีภาพจำมีแสงมีสีและก็มีเสียง พอหมดไป500แล้วก็ไม่ยอมแล้วก็เติมเงินเข้าไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับตอนวัวกระโดด คิดเสมอว่าตัวเองน่าจะได้ทุนกลับมาคืน แล้วก็ยังมีความคิดว่าน่าจะได้กำไรเยอะด้วย คือเลยทุนที่ตัวเองเติมไป แต่ก็อย่างว่านะครับกลไกของเว็บพนัน ถ้าวันนั้น มันต้องการจะล็อกกินเรา แม้แต่กำไรบาทเดียวมันก็ไม่ให้นะครับ และในที่สุดความคิดของน้องผู้ชายคนนี้ก็เข้าทาง เว็บพนันนะครับก็คือเข้าอัลกอริทึมของมัน 8,600 บาทหมดเกลี้ยงในพริบตาเลยนะครับเห็นไหมครับทุกคนขึ้นชื่อว่าความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นหวยออนไลน์ หรือการพนันชนิดต่างๆล้วนแล้วมีความเสี่ยงทั้งหมดเสี่ยงที่จะหมดเงินแล้วก็หมดอนาคตไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอเป็นกำลังใจ ให้กับน้องผู้ชายคนนี้นะครับจะสิ้นปี 2568 แล้วอะไรที่ผ่านมาแล้วในอดีตก็ขอให้มันผ่านไปเสียแล้วเสียไปเริ่มต้นใหม่นะครับและปี 2569 พี่ก็หวังว่าตัวของน้องจะเลิกพนันได้นะครับ และก็ไม่หวน ก็ขอให้ใช้หนี้ใช้สินให้หมด แล้วก็กลับมามีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะครับ ให้กำลังใจนะครับ รวมถึงทุกคนด้วยนะครับ ก็ขอให้เลิกพนันวันต่อวันให้ได้ เริ่มต้นใหม่ แล้วก็หมดหนี้หมดสินเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมไปพร้อมๆกันนะครับ โอเคนะครับ ผมต้องขอจบคลิปเรื่องราวของน้องหวังไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ